ผมเปิดกล่องนี้ แต่ว่าเหรียญเป็นหลักพัน คุณอาจะแยกไว้ก่อนละ นะกระเป๋าสุขใจไม่แพงอยู่แล้ว
อะไรอันนี้แก้
ใช่ครับ ตอนนี้
ดูนี่อันนี้ นี่เข้า
อันนี้คืนนะ
แต่
ครับขอบคุณมากครับ
อาจารย์
ไม่ อันนี้น้ำหนักชั่งอ่ะ15 กรัม 15.8 ถ้าหากพลาสติกเดี๋ยวผมตัดพลาสติกออกมา จะได้เอาน้ำหนักไป
ถ้าแต่ขายเป็นราคาทอง
อันนี้คุณอาเก็บ
ถ้าบวกให้หน่อย
ยิ่งเลย ถ้านิยมนี่ง่ายเลย ตอนนี้ที่ผมคำนวณเนี่ยคำนวณได้ ส่วนทองคำเนี่ยส่วนทองคำเนี่ยได้ 378,000 370,000คือถ้ารวมพลาสติกเนี่ยนะ อีกส่วนแต่จริงๆแล้วคุณอาอยากแกะพลาสติกก็ได้หรือไม่แกะก็ได้พลาสติกผมว่าต่ออันเนี่ยเกิน2 กรัม แต่เหรียญบางอันคุณอา เปอร์เซ็นต์ของทองเนี่ย 80% ก็มี ในนี้นะ ที่ยิงเปอร์เซ็นต์มาบางอันเนี่ย เปอร์เซ็นต์ทอง 80% ก็มี
ช่างได้ 220 กรัมรวมพลาสติก รวมพลาสติก
บ้านไหน
ต้อง
บ้านไหนมันผิดค่าเนี่ยมันก็ด้วยเหตุด้วยผลตรงนี้แหละครับมันไม่ไปไหนนะครับ แต่ถ้าคุณอาจจะให้หักพลาสติกแล้วค่อยคิดก็ได้เหมือนกันแต่จริงๆแล้ว
วันนี้ก็ช่างทำพลาสติกก็ตีแล้วพลาสติกกรัม
ไม่ใช่นะเราต้องหักพลาสติกอยู่แล้วพลาสติกเนี่ยอันนึงขั้นต่ำ2 กรัมกว่าอยู่แล้ว ใช่ครับต้องมีหรือว่าคุณอาจจะให้ผมตัดก็ได้ คือที่ผมไม่ตัดเนี่ยเพราะว่าถ้าคุณอาไม่ขายเนี่ยคุณอาเก็บกลับสภาพเดิมได้
เอางี้ว่าสบายใจตัดเลย
อย่างนั้นให้ผมตัดก็ได้
ตัดดีกว่า
จริงๆเพราะมันจะออกมาใกล้เคียง
ดีกว่า
นะครับลองที่ผมไม่ได้ตัดเนี่ยเพราะว่าถ้าคุณอาไม่ขายใช่ไหมคุณอายังเก็บกลับสภาพเก่าได้
ไม่
ที่ผมคิด
ก็กลับไป
คิดเป็นบวกไง
กลับไปขายที่บ้านเหมือนกัน ตัดดีกว่าตัดดีกว่า
อ้าวได้ครับได้ครับเอาไปตัด คุณอาถ้ารวม องค์นี้ได้435,000
ไม่ใช่เฉพาะทองเท่าไหร่เฉพาะทองเท่าไหร่
435,000อันนี้ไม่เกี่ยว ใช่ครับ ตกกันหนึ่งเนี่ยประมาณ2,500 กว่าครับ
มันกว่าได้
เกือบ 2,600 ครับ2,573 บาท
2,573 บาท
ถ้าคิดตรงตัวเลยก็2,574 บาท
ถ้าทำด้วย2,800ไม่ได้
ก็
ค่าเครื่องบินค่าเครื่องบินไปได้
ถ้า2,800ไม่ได้
2,750ก็
เดี๋ยวมันหยุดลบก็ขาดทุนแล้วครับ วันจันทร์นี้ทำท่าจะลงมากกว่าจะขึ้น พูดตรงๆครับ
เอาเฉพาะ
ใช่ครับ
400,000ไม่ทำอะไร
ใช่ครับ435,000ครับ
435,000
ใช่ครับ แต่อันนี้คุณนายสามารถลดได้พอสมควรไหม
ผมไม่ได้228เพราะว่า
ช่วงนี้ไม่ได้จริงๆ
ที่ภูเก็ตเขาให้300,000วันนั้นนะ
โอ
เซี้ยน
จริงๆนะช่วงก่อนถ้าสภาพนี้ผมซื้อ400,000
นครนะ นคร ไม่เขาเปิด
แต่ตอนนี้มันลงแล้ว
350,000นะที่ภูเก็ตนะผมขอเอาเลย300,000นะแต่ว่าถ้าผมก็ซื้อนี่ด้วย
เข้าใจ เข้าใจ ช่วง
สัก 28,000
ก่อน ถ้าช่วงก่อนนะผมซื้อเกินแต่ช่วงนี้ไม่ไหวช่วงนี้ติดมือหลายอันเลย คือเต็มแล้วคุณนายอันนี้นะ ผมพูดจากใจไม่มีกำไร ทำด้วยหัวใจ เคยคุยกันมาหลายที
นี่
มาคุณอา
แค่ตั๋วเครื่องบินใบเดียวจบ2,000 กว่าบาทปรับขึ้นมา2,000 กว่าบาทมันใบเดียว
นี่ก็ปัดแล้วคุณอา
ตั๋วเครื่องบินใบเดียว
เป็น 435,000ปัดผมปัดขึ้นไป จริงๆถ้าคิดตรงตัวมันจะตก4,000กว่าถ้าคิดตรงตัวนะใช่ไหมผมก็ปัดขึ้นไป ปัด
มีความแล้ว
กลม
เดี๋ยว
คุณอาเอาเงินสดไหม
ไป
หรือว่าโอน
เอา มาสด
เอาเงินสดนะโอเคครับ
ไปไม่เสร็จเดี๋ยวไปเจอของใหญ่
ได้ครับ
อันนี้ผมก็ให้เท่าไหร่ อันจริง ผมมีเก็บไปที่อื่นแล้ว
จริง
เอาดีๆเอาดีๆแค่นี้เดียวนี่
ๆผมพูดจริงๆคุณอา ผมขายนะ200,000 200,000นิดหน่อย
นิดหน่อย
ราคา
250,000อย่างเงี้ย
20 21อะไรอย่างเงี้ย
250,000ใช่ไหม
มันนั่นจริงๆนะอยากจะเปิดบัญชีของบริษัทให้ดูจังเลย ว่าองค์ล่าสุดขายไปเท่าไหร่
เอา
แต่ถ้าเกิดช่วงก่อนได้ช่วงก่อนได้จริงๆอันนั้นก็ตั้งใจทำอันนี้ก็
นะ
ขายได้เนี่ยคุณนะ
เอาอีกนิดนึง240,000จบแล้วอีก10,000มาแล้วผมไปอยากไปที่อื่นผมไปธุระที่อื่น
เข้าใจกันเนี่ยคุณอาไปที่อื่นอยู่แล้ว
ไม่อันนี้ไม่ใช่ที่นี่นะผม
อ่า
มาจากภูเก็ตผมมาซื้อของด้วย
อ๋อช้อปปิ้งอ่ะ
ไม่ใช่มาซื้อของ มาซื้อของ นะเอาไว้นะ
โอ้ย
240,000 หมื่นเดียวจบ
ไม่ใช่ตรง
240,000เอ้ย 240,000
เอา 201,000นะผมซื้อเลย
ไม่ได้ทำเลย นี่ช้อปปิ้งคนเดียวเยอะแล้วมันไม่พอ
โอ้ให้เธอเนี่ย
แล้ว
หมดเนี่ยช้อปปิ้งไปเถอะไม่คิดมากหรอก
อยากไปที่อื่นนั่นเหนื่อย
คุณอาเชื่อผม
เอา ลูกผู้ชายคำเดียว220,000จบ
พอแล้ว คุณอาพอแล้ว
ผมไม่จบ
นี่นะใครได้เข้าทุนนี่นะก็ดีใจแล้วเนี่ยคุณอาเชื่อไหมเนี่ย
220,000 220,000นะ
ตั้งใจซื้อ200,000ไม่เกินอ่ะนี่เอา201,000เนาะ
นี่ 220,000โกงเลยนะ
ไม่โกรธ
โกงเลยนะ
ไม่รักคุณอาอยู่แล้ว
อันนี้ก็ยังมีอยู่นี่เห็นไหม
รู้ว่าอย่างนั้นไม่แพงคุณอา
นี่ไอ้นี่
นั้นหลักพัน
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
เอาตีให้เท่าไหร่นี่
มันต้องคำนวณ
เอาคำนวณมาสิเอา
ให้คำนวณไหมล่ะ
จะคำนวณสิ
เอาคำนวณก็คำนวณ
เอาคำนวณ
อ่ะ
ดู อันนี้ก็คำนวณไปเลยอ่ะ มาแล้ว
โอ้ไม่ได้ใจแข็งนะมันเต็มนิดๆมันไม่ใช่ใจแข็งนะผมไม่ได้ใจแข็งนะ ผมแบบมันเต็ม นะ ผมเนี่ยถ้ามันไม่ล้นนี่นะผมไม่มีถอยหรอก เท่าทุนผมก็ทำงานให้นะ ผมพูดจริงๆนะทองเนี่ยผมคิดราคาเท่าทุนเลยนะ เอาแบบว่าทำงานได้เท่าไหร่ก็ใส่ไปเท่านั้นเลย ไม่ได้แบบไปคิดเผื่อเลยนะ
ประมาณกี่แสนนะ
4 395ครับ
400,000ได้ไหม
คุณน้าขอ
เชียร์ที่ขอครับเชียร์
นี่แหละคือ
ขอเพิ่มอีก5,000เพราะว่า
ทำงานฟรีให้หมดเลยคุณอา
เอาขออีก5,000เพิ่มเป็น
ลงทุนเกือบล้านไม่ได้กำไรหรอกคุณอาเชื่อผม
ขอ 5,000 จบขอ5,000จบเลยผมให้เลย เท่ากับ 400,000
เดี๋ยวจะได้มีกำลังใจเดินทางไปเที่ยวภูเก็ต
จับมือขออีก5,000จบสุภาพบุรุษ
โอ้ย คุณอา ไม่
ใต้นะพูดตรงๆชัดๆไม่ตอบไม่ตอบ
ตกรถนะ ผมไปภูเก็ตไม่ตกรถนะ
ไม่ตอบ ผมมันอยู่วันผมเลยพักที่โรงแรมใกล้ผมเลย ขออนุญาตนะถ้าเกิด400,000
เอาตังค์ให้คุณลุง ไปเลย 400,000ไม่นิยม อืมใช่ เนาะ
โอ้นี่บอลหลวงพ่อแช่มองนั้นกลับด้วย
องค์ไหนองค์นี้เหรอ คุณอาอยากเช่าผมกลับเหรอ
เข้าเท่าไหร่
อ้าวแล้วเขาขายได้เท่าไหร่ อ่าอยากเช่าเท่าไหร่
อันนี้ที่บ้านได้เงินประมาณ2,500
เหรอ
แต่ผมเห็นหลวงพ่อแช่มผมบอกครับ
เหรอ เอา
นะ
แล้วคุณอาอยากเช่าผมเท่าไหร่
2,500 ก็ภูเก็ต
โอ้โห
ต้องภูเก็ต ให้3,000เลยได้ น้อย
น้ำตาจะไหล คุณอาเชื่อไหมผมซื้อ5,000แต่ไม่เป็นไรผมให้คุณอา
ไม่เกิน 3,000ไม่เกิน3,000 จริง
3,000 เอามา เดี๋ยวห่อให้คุณอาด้วย
ๆนี่มันกลับบ้านผมอะ
เอามา แม่คุณอานี่ได้ใจ สุดยอด
นี่แค่
อะไรนะ
โปรโมชั่น
พอแล้วเดี๋ยวซื้อ5,000เดี๋ยว เอาองค์หนึ่งก็บอกเก็บก่อนเก็บในตู้ด้วยนะ <laughs> ได้นะเรื่องเล็กนะ เดี๋ยวผมห่อให้ห่อยังใส่ถุงไป
โอเคงั้นลาไป
ได้ครับ คุณอากราบขอบพระคุณนะครับขอบคุณเจนะครับครับ